โอ้ อันนี้มาจากไกลนี่วะ ส่งอาหาร ร่วมสมทบอาหารถวายพระสงฆ์ นายวงวริศ พิบุญธนเกียรติ ประเทศญี่ปุ่น วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแรม สิบสอง ค่ำเดือน หก ปีมะเสงพระ ในวัดของเรา สี่สิบสอง รูป แต่วันนี้ลงมาฉัน สี่ ยี่สิบเก้า และกิจมีกิจที่มนต์บ้านนาคำน้อยทำบุญประจำบ้านทำบุญหมู่บ้านเขา เริ่มมานิมนต์พระไปห้ารูปนะ แล้วก็พระงดฉันอีกแปด งดฉันแปดรูป แล้วก็มีนาคแปด วันนี้ก็เลยพระทั้งดูรูปน้อยบางตา ยี่สิบเก้ารูปนะ แต่ถึงยังไงพวกเราพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทพระ สงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่าน สรุปแล้วก็คือ ให้เป็นคนดี คิดดีทำดีพูดดี ทั้งสามอย่างนะ คิดก็ให้คิดไปในทางกุศล ถ้าทำลงไปก็ให้ทำไปการกุศลอย่าให้เบียดเบียนตนและผู้อื่น การพูดก็เหมือนกันการพูดก็ไม่ให้เบียดเบียนตนและผู้อื่นให้ระวัง ที่มันจะกระทบกระเทือนคนอื่น เว้นเสียแต่ว่าเราแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นของเรา ก็ให้ไปโดยธรรมไปโดยการตามกฎกติกาตามกฎ ศีลธรรมจริยธรรมตามกฎหมาย ไม่ให้ออก ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางจนกระทบกระเทือนทำ ทำให้คนอื่นเสียหาย การพูดก็ต้องระเวียงระวังอีกเหมือนกันนะ แต่ที่ยังไงก็การประพฤตินี่แหละการประพฤติตนนั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระ ลูกหลาน <coughs> ก็มาประพฤติปฏิบัติธรรม หรือว่า <coughs> นาค <coughs> ที่เขาที่จะเตรียมตัวเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะว่า เราเข้ามาบวชมาอยู่อีกระบบหนึ่ง ระบบหนึ่งกฎกติกาหนึ่งเราจะให้เหมือนอยู่ในบ้านเป็นไปไม่ได้นะพาลูกพาหลานยากนะ เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า การที่จะทำอะไร ตามอำเภอใจตามอัธยาใจจะเป็นพระได้อย่างไร การที่จะเป็นพระได้ต้อง สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ให้เป็นผู้มีศีล แต่ว่าอยู่ในกฎนี่อยู่ในกติกานี่ มันเป็นกฎกติกาของ พระพุทธเจ้ากฎกติกาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านพาประพฤติปฏิบัติมา มันมีกฎเกณฑ์หนึ่ง เมื่อเราเข้ามาอยู่นี่เรายอมรับ กฎกติกานี้เราก็เข้ามา พอเรามาแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาที่เรายอมรับ ถ้าเราไม่ยอมรับ กฎกติกานี้ เราก็เป็นพระไม่ได้ เป็นนักพจน์นักบวชไม่ได้เพราะอะไรเพราะ เราไม่ยอมรับกฎกติกาที่ท่านได้วางเอาไว้ ถ้าสมมติว่าท่านให้ปลงผมไม่ได้หรอกเสียดายผม พ้นปลงผมไม่ไม่ปลง เราจะอยู่ใส่ยูนิฟอร์มนี้เป็นผ้ากาสาวพัสสีเหลืองโอ้ไม่ได้ละ ข้าพเจ้าทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้จะเป็นยังไงจะเป็นพระได้ยังไงเพราะ เราไม่อยู่ในยูนิฟอร์ม มันเป็นปฏิบัติตามนี้ อันนี้ก็คือส่วนภายนอกแต่ส่วนภายในการกระทำอีกทีนึง มัวบวชเป็นยูนิฟอร์มนี่แล้วนะทั้งโปรงผมทั้งใส่ผ้ากาสาวพัส จากนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตนในกรอบ ที่กฎระเบียบหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า อันนี้แหละ อันนี้ก็คือที่จะเป็นนักพจน์นักบวชเป็น พระในพระพุทธศาสนาได้ แต่ที่ มันมีปัญหาก็คือนั่นแหละ พอเข้ามาบวชแล้วก็ อยู่ในอยู่ในฟอร์มได้อยู่แต่จิตใจมันออกไปข้างนอก การคิดการกระทำออกไปข้างนอกก็เลยทำให้เสียหาย ก็ทำให้โลกทั้งโลกเขายอมรับไม่ได้ในหมู่คณะก็ยอมรับไม่ได้ เสียหายต่อวงการ อันนี้นะที่มันเสียหายนะ เพราะนั้นเมื่อเรามาอยู่แล้วต้องต้องเคารพกติกาจงรักภักดีต่อกฎกติกา เอ่อเคารพจงรักภักดีต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เอ่อ มอบกายถวายชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนาเราเชื่อมั่นว่าเป็นหนทาง เป็นหนทางที่จะนำตนให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารได้ มีทางเดียวคือแนวแถวของ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติมา เ เวลาเราจะเดินจงกรมนั่งภาวนา ปนมมือตั้งจิตอธิษฐาน ข้าพเจ้าจะทำจิตใจให้แน่ง ข้าพเจ้าจะไม่คิดไปทางอื่นให้อยู่กับ กรรมฐาน กรรมฐานที่ข้าพเจ้าที่ตั้งใจเอาไว้คือพุทโธนะ ปนมมือขึ้นระหว่างอกเสร็จแล้วก็เอามือลงเลยบริกรรมอยู่กับพุทโธตลอดเลย อย่าให้มันไปทางอื่นให้มันอยู่แน่งกับพุทโธนะ พอมันจิตสงบพอเป็นพื้นฐานนะก็นำมาพิจารณา <coughs> ทางวิปัสสนา แยกแยะดูร่างกายสังขารมันมีอะไรบ้าง ในร่างกายของเรา แต่ร่างกายของเรามันอยู่ในกฎอนิจจังนะเป็นของไม่เที่ยงนะอีกสักวันหนึ่งแก่นะ แล้วก็เจ็บมีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะตายนะ เราต้องเห็นความ อยู่ในเห็น ของไม่เที่ยงในร่างกายของตนเอง นี่แหละหลักธรรมคำสอนจากนั้นจิตใจของเรา จิตใจของผู้ปฏิบัติ <coughs> ไม่เบื่อมากก็ต้องเบื่อน้อยเพราะไม่เห็นตามความเป็นจริงใช่ไหม เห็นตามความเป็นจริงเห็นคนอื่นเห็นไหม เห็นคนอื่นตายไหมเห็นคนอื่นแก่ไหมเห็นคนอื่นเจ็บไข้ได้ป่วยไหม ตนเองจะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเป็นเป็นอย่างเขาแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น ถึงข่าวถึงจุดจบก็ถึงจุดจบอย่างท่าน อย่างท่านอย่างเราไม่ไม่แพ้กัน นี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละ อันนี้เลยคือเราพิจารณาตามหลักเหตุผลตามความเป็นจริงนะ ให้เห็นตามความเป็นจริงนะ ไม่หลอกไม่ลวง ไม่โกหกตอแหลนะ ให้ให้เห็นตามความเป็นจริงมันเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้น การพิจารณาธรรมต้องพิจารณาอย่าง ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะพระลูกพระหลานนะ คือคือความมุ่งมั่นตั้งใจให้ตรงตั้งใจ ให้มีตั้งจิตอธิษฐาน ในจิตในใจ เจตแล้วก็นั้นภาวนากำหนด ให้มีสมาธิเป็นเบื้องต้น สมาธินั่นนะเป็นพื้นฐานก่อนนะลูกหลานนะ ถ้าจิตใจเป็นสมาธิเป็นพื้นฐานเป็นหลักแล้วนะ มัน มันเชื่อมั่นในตนเองเลยนะมันมั่นใจในตนเองเลย เพราะนั้นเมื่อมั่นในตนเองแล้วก็ เมื่อพิจารณา ไม่มีเป็นสมาธิดีแล้วพิจารณานะ แต่พิจารณาต้องพิจารณานะพระลูกพระหลานนะผู้ที่เข้ามาบวชนานแล้วนะ จะไปอยู่ในสมถะอย่างเดียวไม่ได้ต้องพิจารณา พอพิจารณาแล้วตอนนี้ต้องกลับมาหาสมาธิอีกนะ จะพิจารณาเตลิดเปิดเปิงเตลิดเปิดเปิดก็ไม่ได้ มันหยุดไม่ได้ไม่ได้ต้องกลับ ของกลับเข้ามาหาสมาธิให้ได้ เมื่อกำหนดกลับมาหาพรหมหายหายใจเข้าออกพุทโธนั่น ยึดพุทโธมันจะออกไปเลยนะพุทโธพุทโธเป็นหลัก บังคับให้มันหยุดให้มันหยุดกับพุทโธนะ นี่แหละแต่เมื่ออยู่กับพุทโธจากนั้นก็นำมาพิจารณาอีก พิจารณาถ้ามันเคยเข้าเคยหยุดเคย เคยเคยเคยออกเคยเข้าเคยออกเคยเข้าเคยออกนะ มันจะเหมือนกับเรา ไปทำงานทั้งนั้นไปทำงาน ไปทำมาค้าขาย พอค้าขายเสร็จแล้วได้เงินกินแล้วก็มาเก็บ เก็บแล้วก็มาพักผ่อนกินข้าวทานอาหารนอน แล้วก็อื่นเมื่อวันพรุ่งนี้ไปอีกทำอีก พอทำอีกเสร็จแล้วก็กลับมาอีกมาพักผ่อนอีก พอพักผ่อนได้กำลังออกไปอีกทำงานอีก นี่แหละอันนี้ก็คือสมาธิคือคือการพักผ่อน ปัญญาก็คือวิปัสสนาปัญญาก็คือการทำงานนะ ถ้าไม่ทำแต่งานอย่างเดียวตัวไม่พักผ่อนก็ไม่ได้นะ แต่พักผ่อนอย่างเดียวโดยที่ไม่ทำทำงานผลงานก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ นี่แหละสมถสรุปแล้วก็คือสมถะและวิปัสสนาเป็นของคู่กัน ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์วิปัสสนาพิจารณาอะไรพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่าง ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนั่นนะพาลูกพาหลานนะ นั่นนะที่ยังไงก็ให้จริงจังและจริงใจนะ ถ้าเราจริงจังจริงใจจิตใจสงบนะนะรู้ จิตใจสงบเท่านั้นนะ ถึงจะไม่ถึงวิปัสสนาก็จิตใจสงบ หยุดร่มเย็นอย่างเดียวเท่านั้นนะเราก็รู้รู้รสของพระธรรมนะ รู้รสของพระธรรมพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โอ้พระพุทธเจ้าเนี่ยฉลาดจริงๆว่าทำไมท่านสอนให้จิตใจความสงบ จิตใจปุงฟุ้งตลอดละไม่มีแต่เรื่องทุกข์ถ้าคิดมากๆมีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นมาเข้ามาขนเข้ามา เป็นสมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดตลอด แต่มีจิตใจสลัดทิ้งฮะ ไม่ให้มันคิด มีแต่ปล่อยวางปล่อยวางให้เน่งจิตใจให้เน่งจิตใจให้สงบ อ พอในจิตใจเน่งจิตใจสงบนั่นน่ะนัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าจิตใจสงบไม่มี นี่แหละ ถ้าเมื่อเราปฏิบัติได้จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะพาลูกพาหลานนะต่อไปก่อนเมื่อสงบแล้วก็นำมาพิจารณาทางวิปัสสนา อย่างที่ว่านั่นนะให้เห็นตามความเป็นจริงจากนั้นก็ ดูกายดูใจดูใจดูกายดูกายดูใจดูใจดูกายดูกายดูใจ ส่วนที่สุดเรื่องราวทั้งหลายออกไปจากใจทั้งหมด ปล่อยวางที่ใจ ใจหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดเพราะใจรู้แจ้งเห็นจริงแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ใจทั้งหมดนะทีนี้นะเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงนะ เอารับพรนะทีนี้นะ หลวงพ่อจะให้พรให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะ อายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายสวัฒกาพลวัฒกาวันวัฒกาสุขวัฒกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทานังลาพังโสทิภาคยังสุขขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจยัสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา